Bass in your face.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าว <laughs> ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกับสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในช่องเด็กมีฝันเนาะวันนี้พี่จะพาน้องๆมาออกกำลังกายสิบนาทีตามนี้เลยนะครับ ก็โอเคฮะเพื่อไม่ให้ลีลา <laughs> ไม่ให้ลีลาแยะเอ้ย <laughs> โอเคน้องอย่าเครียดอย่าเครียดนี่ออกกำลังกายอย่าเครียดเออนี่ฮะสิบนาทีนะฮะก็พี่ก็จะทำไปแบบนี้นะฮะเรื่อยๆนะครับแบบไม่ซีเรียสไม่เครียดนะครับเหนื่อยก็พักไม่พอก็หยุดนะครับบอกเลยตามสบายฮะชิวๆฮะไม่ต้องรีบฮะมือใหม่หัดขับครับไม่จำเป็นต้องเน้นเท่าไหร่ฮะบอกเลยอ่าทำตามพี่ได้นะครับน้องๆก็ฮึบฮับฮึบฮับตามนี้เลยนะครับ หลังจากเลิกงานนะครับก็จะนี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะทำนะครับเป็นประจำนะออกวันละนิดรับรองว่าจิตแจ่มใสครับน้องๆไม่ยากและไม่ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ยากนะน้องๆพี่เชื่อว่าน้องๆที่น่ารักทุกคนต้องทำได้นะน้องของพี่เก่งอยู่แล้วทุกคนในช่องพี่เก่งอยู่แล้วอันนี้พี่รู้ดีเนาะ <laughs> โอเคฮะเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้พี่ก็มาพากทีหลังนะก็อย่างที่บอกฮะระหว่างทำท้ายภาครับรองได้ <laughs> เสียงแน่นนะบอกเลยเสียงแน่นใต้ เอาฮะก็ฮึบฮับฮึบฮับไปตามนี้นะครับน้องๆไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องรีบนะครับคือตามตามทำตามในลูกไปได้เรื่อยๆนะครับอ๋อพี่เป็นคนที่ไม่ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ การออกกำลังกายเป็นเรื่องสนุกนะครับคิดว่าให้มันเป็นเรื่องสนุกครับแต่ดูสีหน้าพี่เริ่มไม่สนุกครับเริ่มหมดแรงนะบอกเลย <laughs> คือแบบเริ่มแบบจะไม่ไหวแล้วนะนี่นี่แค่หนึ่งนาทีเองนะพี่บอกเลยน้องหนึ่งนาที เธอเป็นไง โธ่ ใครบอกว่าสิบนาทีไม่เหนื่อยลองได้นะครับลองทำตามพี่ได้นะพี่บอกเลย เอาเรื่องคุณนะสิบนาทีพี่บอกเลยแค่สิบนาทีนี่ก็เอาเรื่องนะไม่ต้องออกเยอะน้องออกกำลังกายอ่ะ ถ้าเราตั้งใจออกอ่ะน้องเอาแค่ไหวเนาะวันนี้พี่ก็เอาสิบนาทีพอบอกเลยสภาพร่างกายแค่นี้ก็ตึงมือฮะ บางคนอาจจะบอกเอ้ยพี่สิบนาทีมันจะได้อะไรน้องก็ดูรูปร่างของพี่นี่ครับได้อะไรฮะ แต่สำคัญก็การออกกำลังกายก็ต้องคุมอาหารด้วยนะครับก็ต้องประมาณว่า ลดน้ำตาลนะฮะพยายามกินน้ำตาลให้น้อยกินของมันให้น้อยนะครับ ส่วนที่เหลือก็ซัดให้เรียบน้อง <laughs> อย่าให้เหลือ กินไหมน้องกิน เออแต่ว่าเรากินแล้วเรามาออกกำลังกายนะครับอ่า อ๋อกินได้ก็ต้องออกได้นะครับรับรองหุ่นเฟี้ยวพี่บอกเลยหุ่นดีรับรองถอดเสื้อมานี่เองกับซุปเปอร์ไซย่านะ <laughs> โอเคฮะก็ฮึบฮับฮึบฮับตามพี่ได้เลยนะครับน้องๆก็ อาจจะเรียนมาเหนื่อยเนาะพี่ก็อยากให้น้องๆพักผ่อนนะครับ relax กับตัวเองบ้างนะก็นะ relax แบบ หันมาออกกำลังกายแบบ one two three four อะไรประมาณนี้น้อง โอเคฮะ ก็หมดไปเซตแรกแล้วนะครับ คืออย่างที่บอกฮะน้องอย่าจริงจังนะออกกำลังกายอย่าจริงจังนะครับท่านี้ก็จะเป็นท่าบิดตัวเนาะ เกร็งตัว สี่สิบห้า องศานะครับ ทิ้งน้ำหนักไปด้านหลังนะครับ แล้วก็กับด้านหน้าเนาะโอ้เอาใหม่เอาใหม่ใหม่อ่าภาพมันตัดนะเมื่อกี้คลิปมันตัดนะไม่เลยต้องมาเอาใหม่เนาะก็จะบิดตัวไปเรื่อยๆนะครับ เน้นการเกร็งนะครับสำคัญสุดคือการเกร็งกล้ามเนื้อนะครับ น้องๆที่น่ารักของพี่ ถ้าน้องเกร็งกล้ามเนื้อถูกจุด เราก็จะได้ เอ่อ กล้ามเนื้อที่ถูกจุดนะครับอ่าเป็นการบิดตัวเป็นไงเป็นไงดูสี่ข้างดูกล้ามดูกล้ามอ๋อเป็นไงน้องดูกล้ามซี่โครงซี่โครงที่ซี่โครงนี่กล้ามนะครับ ไม่ใช่ก้างนะฮะพี่บอกเลย ร่างพี่มีแต่กล้ามนะไม่ใช่ก้างนะ เป็นการแบบ ออกกำลังกายฮะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองวนไปนะฮะหนึ่งสองวนไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเหนื่อยก็พักไม่ไหวก็พอนะครับน้องๆบอกแล้วเราจะไม่ฝืนนะครับมา นิดหน่อยแต่กำลังดีดีกว่าไม่ทำนะฮะพี่บอกเลยน้องๆคนไหนไม่ทำแต่มาดูเพื่อเป็นแนวทางไว้ในอนาคตอนาคตอนาคตนู่น ค่อยมาดูก็ได้นะ <laughs> โอเคฮะลุยกันต่อน้องนอกเรื่องมาไกลฮะเป็นไง น้องดูเหงื่อดูเหงื่ออ๋อดูแถวเหงื่อแถวกล้ามเฮ้อ หมดเลยฮะเอาเรื่องนะครับถึงจะเป็นการออกกำลังกายง่ายๆให้ดูง่ายแต่พี่บอกเลยว่าเอาเรื่องอยู่นะครับคือพี่จะแบ่งเป็นเซตไปเนาะทำตามจังหวะนะครับคือตอนนี้พี่ก็พยายามเปิดคลิปดูอยู่นะครับเพราะว่าพี่ก็จะ เน้นจังหวะเวลานะครับแล้วก็ขึงกล้ามเนื้อให้แบบเอออย่างสม่ำเสมอนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยออกกำลังกายมันต้องเป๊ะเออใช่คนอื่นอาจจะเป๊ะแต่พี่เนี่ยโป๊ะ <laughs> โป๊ะปะปะโป๊ะฮะไม่เป๊ะฮะพี่บอกเลย ก็ไปเรื่อยๆนะครับน้องตามทำตามพี่ได้นะพี่บอกเลยเอาสนุกเอาหนึ่งสองหนึ่งสองดิหนึ่งเอาหนึ่งดิ <laughs> หนึ่งสองมันเริ่มลำบากเริ่มหมดแรงนะน้องนอนหงายท้องนะพี่บอกเลยคือออกกำลังกายมันต้องมีพักบ้างนะน้องจะบู๊อย่างเดียวก็ไม่ไหวนะหน้าอกบ้างท้องบ้างหน้าท้องบ้างก็ทำตามนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฮะอย่าซีเรียสนี่ เออระหว่างที่ออกกำลังกายไปเรื่อยจังหวะนี้ก็ เอาน้ำมาจิบได้นะครับถ้าคอแห้งนะ จังหวะนี้พี่ก็มาเน้นหน้าอกแล้วนะครับพยายามทำมือเป็นรูป หัวใจนะนั่นก็คือรูปสามเหลี่ยมนะครับใช้นิ้วโป้ชี้เข้าหากันแล้วก็นิ้วชี้ปลายชนกันนะครับแล้วก็อึบอัพอึบอัพตามนี้เลยนะครับอ่าน้องๆคนไหนที่แบบอืมมีฟิตฟิตหน่อยกำลังดีก็สามารถทำได้มากกว่านี้นะครับนี่เอาสักสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบก็ได้นะตามกำลังที่น้องๆไหวเลยนะจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยน้องอืมอย่าให้เสียชื่อโธ่ อย่าให้เสียชื่อเราจะออกกำลังกายไปด้วยกันนะฮะเออ ดูน้องให้ดูนะเออแล้วก็ลืมบอกนะปัจจุบันพี่อายุสามสิบสองแล้วนะครับน้องๆอืมแต่รับรองยังฟิตอยู่ฮะสามสิบสองใกล้สามสิบสามแล้วนะครับอายุมันเป็นเพียงตัวเลขน้องก็ถ้าเราดูแลสุขภาพรับรองก็ไม่แก่แน่นอน อายุเยาว์วัยเป็นอมตะพี่บอกเลยอ๋อ อย่ายอมแพ้ฮะน้องๆ สุขภาพสำคัญเอ้ย <laughs> ตุ๊ดตุ๊ดติดเอาใหม่ฮะคือสุขภาพสำสำคัญนะครับอืมน้ำลายติดคอน้อง ฟิตอัพไปนิดเดียวนะฮะเริ่มเหนื่อยฮะเปลี่ยนใจฮะมาเล่นดัมเบลบ้างก่อนเหนื่อยแล้วเหนื่อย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 เอาดัมเบลมั่งเอาดัมเบลมั่งเหนื่อยเหนื่อย <laughs> เหนื่อยเริ่มเหนื่อยจากวิดพื้นฮะหันมาออกดัมเบลบ้างอ่าเปลี่ยนท่ามากินง่ายไปอืมท่านี้จะปั๊มหน้าอกได้เยอะกว่าเดิมนะครับสาระมีฮะแต่มีน้อย <laughs> ท่านี้เราก็จะเกร็งกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับพยายามโฟกัสนะฮะอันนี้จะทำให้ร่องอกของเรานั้นชัดขึ้นนะครับ ทำแบบนี้นะครับคือการเกร็งกล้ามเนื้อสำคัญที่สุดนะครับคู่หายใจเข้าหายใจออกให้เป็นจังหวะนะครับจังหวะลงแล้วก็ หายใจเข้าหรือออกวะตอนนั้นนะ <laughs> ถ้าจะหายใจออกนะฮะตอนขึ้นก็หายใจเข้านะครับฮึบ ลงก็ออกขึ้นก็ ลงก็ออกขึ้นก็ พี่ว่าเหนื่อยตอนหายใจนี่แหละ ก็ทำตามพี่ได้นะน้องๆย้ำนะครับอยากจะชักชวนนะฮะคือเห็นน้องๆเล่นเกมกันก็สนุกเนาะก็อยากให้น้องหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะครับหลังจากแบบช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านทำการบ้านไปเรียนหนังสือทำอะไรเสร็จแล้วก็อยากให้น้องๆหันมาออกกำลังกายบ้างนะครับ เพราะว่ามันสำคัญจริงๆเนาะกับการออกกำลังกายนะครับ อ่าพี่ก็เป็นกำลังใจนะให้น้องๆออกกำลังกายนะครับ เพราะว่านะ ทุกคนเรามันต้องมีแนวทางเป็นของตัวเองนะครับตอนนี้ก็ขอแบบอึบอัพเอาหน้าอกอีกทีในท่านั่งบ้างครับเป็นไงน้องดูกล้ามเนื้อที่มันฟิตปังฟิตปังฟิตปังขึ้นมานะฮะ อืมน้องๆอาจจะงงนะครับนี่พี่ออกกำลังกายหรือพี่พากมวยครับดูพี่มันเหลือเกิน ก็นะ ย้ำฮะออกกำลังกายอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสนะฮะเหมือนเดิมเน้นอึบอัพอึบอัพชับโชไปเรื่อยๆนะครับอ่าทุกการขยับคือการออกกำลังกายนะครับน้องๆเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะฮะอ่า เอาละก็ เซตนี้ก็ต้องพักก่อนนะฮะเหนื่อยฮะเหนื่อยเหนื่อยเสียดายไม่ได้ดื่มน้ำฮะเพราะว่าไม่ได้เอาน้ำมาเนาะเฮ้ย เฮ้ยเริ่มเหนื่อยนะครับพี่บอกเลยสิบนาทีฮะพี่บอกสิบนาทีนี่เอาเรื่องนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็คงต้องพอแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ออกไปออกมาก็อืมนี่ฮะเช็คร่างกายก่อนจะ เลิกนะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว อีกหน่อยก็ แน่น้องๆก็คงทำได้แบบเหมือนพี่แล้วนะพี่เชื่ออย่างนั้นนะครับ <laughs> ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับหลังจากนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้ารักกันก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็มาเม้นใต้คลิปเพื่อพูดคุยกันนะครับน้องๆมีอะไรก็สอบถามได้เลยนะฮะพร้อมให้คำตอบนะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายรักนะครับน้องๆอย่าลืมล่ะเดี๋ยวเราจะมีคลิปเล่นเกมมาด้วยนะอืมบอกเลยเรามีทั้งเกมเรามีทั้งออกกำลังกายฮะเพื่อสุขภาพของเราแล้วก็ความบันเทิงนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับรักนะครับน้องรักของพี่บ๊ายบาย